เอาปิดท้ายหน่อยนึงนะครับ หลายคนที่มอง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 วางแผนกันว่าเอ๊ะจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
บอกคุณผู้ชมดีกว่าจุดพิกัดเห็นบอกว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ของเราถ่ายทอดสดเขาน์ดาวน์คืนนี้ด้วยใช่ไหมน้องนุ่น
ใช่แล้วค่ะ คืนนี้นะคะ กุ๊บกิ๊บกับพี่บินจาก Better Future ของเราเนี่ยแหละนะคะ
อืม
จะไปถ่ายทอดสดนะคะ งานเขาดาวที่ไอคอนสยามให้ท่านผู้ชมที่หากไม่มีโอกาสที่จะมาที่ไอคอนสยาม
อืม
หรือว่าไปเขาดาวที่อื่นก็สามารถรับชมบรรยากาศที่ไอคอนสยามได้เช่นเดียวกันว่าจะมีความยิ่งใหญ่ตระการตาแค่ไหน น้องลิซ่าจะมาร้องเพลงจะมาเต้นเพลงอะไรบ้าง ก็สามารถรับชมผ่าน NBT ทู HD ได้เลยนะคะ
เริ่มแล้วนะหลายแต่หลายคนเลยนะฮะ เริ่มเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันที่จะไปเขาน์ดาวน์ส่งความสุขส่งท้ายนะฮะวันนี้วันสุดท้ายของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่หลายที่เลยอย่างที่บอกไปที่ไอคอนสยามวันนี้ถ่ายทอดทาง
อา
NBT ของเราด้วยมีที่ไหนอีกบ้างเห็นบอกว่าแต่ละที่ก็จัดกันอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ อา ค่ะ มีที่สวนนาคราภิรมย์นะคะ ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
อืม
มีอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นี่
มีแน่นอนเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร จัดทุกปีอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
มี M District ด้วยนะครับที่ศูนย์การค้า
อา
Emporium M Quartier แล้วก็ M Sphere ด้วยนะฮะก็จะ
ค่ะ เอเชียทีค เอเชียทีคก็มี
จัดเอเชียทีคด้วยก็จุดพลุกัน
อา <chuckles>
celebrate กันเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่คือทุกที่เลยแล้วก็ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อา ค่ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะก็
จัดด้วยนะ
ก็มีเหมือนกันริมหาดเลยนะ เขาจัดกันริมหาดค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมท่านใดก็สามารถส่งข้อความมาคอมเมนต์กันมาได้ผ่านทาง Facebook Live นะคะ เผื่อจะได้ชวนๆกันไปด้วยนะ <chuckles>
ใช่แล้วนะฮะต้องบอกว่าหลายพื้นที่ครับเริ่มคึกคักนะฮะต้องบอกว่าตั้งแต่คริสต์มาสที่ผ่านมาแล้วด้วยนะฮะจัดงานกันเฉลิมฉลองกันนะครับแต่เน้นย้ำกันว่าต้องสนุกแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมแน่นอนดื่ม ดื่มนี่อยู่บ้านเลยท่านผู้ชม หรือดื่มแล้วก็อยู่กับที่นะคะ อย่าไปขับรถ อย่าออกไป เอ่อ ที่อื่น เพราะว่ามันอาจจะมีอันตรายต่อทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับต้องดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับทั้งตนเองแล้วก็คนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนร่วมทางด้วยเน้นย้ำกันในเรื่องราวของการขับรถด้วยนะครับจะขึ้นเหนือจะล่องใต้ครับไปภาคตะวันตกภาคตะวันออกต่างๆนี่ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยในทุกเส้นทางทุกการขับขี่ด้วยอย่าลืมต้องตั้งสติก่อนจะสตาร์ทก่อนที่จะบิดกุญแจรถเนี่ยต้องป้องกันเอาไว้ก่อน
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ต้องมีสติแล้วก็ต้องมีความพร้อมทั้งคนและยานพาหนะด้วย นอกจากนี้ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่รวมถึงพนักงานทุกภาคส่วนค่ะ
อืม
ที่ยังคงต้องทำงานนะคะที่จะอำนวยความสะดวก
ครับ
อำนวยความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของวันหยุดยาวแบบนี้ คือยังมีคนทำงานเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พนักงานบริการเด็กเสิร์ฟต่างๆ อันนี้คือเขาต้องทำงานเพราะว่าร้านนี่คนแน่นแน่นอน
อ่า
เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะคะ ทุกภาคส่วน รวมถึงสื่อมวลชนเองก็ยังทำงาน
ใช่แล้ว
ก็ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ
รวมถึงพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะใช่
ใช ก็ทำงานกันนะครับพี่ๆคุณหมอพยาบาลนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับก็ไม่ได้หยุดในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเพราะว่าเป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะฮะที่จะได้เที่ยวเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะฮะกันอย่างมีความสุขนะครับแน่นอนผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเศรษฐกิจ
่ อืม
ที่จะคึกคักนะยอดจองโรงแรมต่างๆนี่โอ้โห
ค่ะ
พุ่งมากๆเลยคุณผู้ชมการจับจ่ายต่างๆนี่เงินสะพัดมากๆ
ค่ะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยอย่างที่น้องนุ่นบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสืบเนื่องมาจากในเรื่องของเศรษฐกิจดัชนีความสุขก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
อืม
ถ้าทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยและกลับมาทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ Better Future นะฮะขอส่งความสุขส่งความรักนะครับแล้วก็ส่งความห่วงใยส่งความปรารถนาดีถึงพี่น้องคนไทยทุกคนครับให้มีชีวิตและก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแน่นอนติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับเพื่อยกระดับชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นนะครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วครับน้องนุ่นครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสามคนพร้อมทั้งทีมงานนะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและพบกันใหม่ในปีหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ